นี่ ฮะ นี่ครับ นี่คือสมเด็จม้วนที่ผมมีนะ แล้วเพื่อนดูนะนี่ก็สมเด็จ นี่ เนี่ยเป็นสมเด็จวัดระฆังที่พิมพ์เนี้ยนะได้รับการโหวตว่าเป็นวัดระฆัง ที่สวยนะพิมพ์ใหญ่ใช่ไหม หลายๆท่านก็บอกว่านี่นะครับวัดระฆังนะถ้าท่านเจอนะไอ้ซอกแขน ลึกซอกแขนตื้นอย่างเงี้ยเอียงขวาเอียงซ้ายอย่างเงี้ยนะซุ้มอย่างเงี้ยนะ นี่ครับเป็นพระวัดระฆังนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะให้ทำความเข้าใจก็คือว่ากระบวนการผลิตพระแบบนี้เนี่ยมันน่าสนใจไง ที่ผมแนะนำเพื่อนๆว่าพระแบบนี้เนี่ยเป็นพระที่สร้างอยู่ในช่วง 2460 ถึง 70 เราสังเกตดูนะ เนี่ยลักษณะของเส้นซุ้มเขาเนี่ย นะมันเริ่มมีพัฒนาการแตกต่างจาก พระรุ่นที่เป็น รุ่นอะไร รุ่นสมเด็จโตนะครับนะเห็นไหมลักษณะของเส้นซุ้มเนี่ยแล้วบางท่านก็บอกว่า เส้นซุ้มมันจะมุดม้วนตามความเก่าของมัน แต่เนี้ยนะที่ผมเรียนให้ทราบว่าเป็นพระอยู่ในช่วง 260 ถึง 70 จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆแล้วทีนี้ มันก็มีแบบเนี่ยเนื้อหา เนื้อหามันก็ ต่างกันนะใช่ไหมเนื้อหาต่างกัน แต่กระบวนการผลิตเนี่ย มันใกล้เคียงนะกระบวนการผลิตมันใกล้เคียงแต่ว่ามันไม่เหมือนกันในวาระเนี่ยนะเพื่อนๆดูนะ การ ไอเนื้ออย่างเนี้ยนะมันจะอัดแน่นกว่าเนื้อ เห็นไหม คือพระใช้กับใช้มากกับใช้น้อย นะครับ ไปได้สมเด็จเนื้อดำคล้ายใบลาน มีพลอยสีแดงสีเขียว มันต้องดูครับมันต้องดูว่า เป็นยังไงคือโดยส่วนตัวแล้วเนื้อใบลานผมเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อใบลานที่เก่าจริงๆนะเก่าจริงๆอย่าง หลวงพ่อเงินบางคลานเนื้อใบลานเนี่ยเขาจะมีสีออกเทาๆนะครับ นะและเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูละ ลักษณะของการสร้างแม่พิมพ์ คือเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะแม่พิมพ์คือบล็อกนะครับพิมพ์พระก็คือเนี่ยคือพิมพ์แบบนี้เนี่ยพิมพ์ใหญ่ เนี่ยพิมพ์ใหญ่ใช่ไหม แต่แม่พิมพ์มันคือบล็อก นะ เนี่ย อ๋อ เนี่ยที่เขาบอกว่าถ้ามันเก่านะอายุเก่านานเนี่ยมันจะมุดม้วนนะเส้นซุ้มจะมุดม้วนเพราะของปลอมมันทำไม่ได้ผมไม่รู้นะครับว่าของปลอมทำได้หรือไม่ได้แต่ผมดูว่ากระบวนการผลิตเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นไหมว่ามันมีร่องรอยของ ขอบที่มันไม่ได้ตัดตามแนวอ่ะนะไอ้เส้นวาสนาเส้นนั่นอ่ะใช่ไหมเห็นไหม ถ้ามันตัดตามแนวเดิมจริงๆอ่ะนะมันจะไม่มีเนื้อเกินที่เรียกว่าขอบกระจกแต่ลักษณะขอบแบบนี้เนี่ย มันก็คล้ายๆกับขอบที่อยู่ในพระสมเด็จ เกศชัยโยใช่ไหมที่พบที่วัดเกศชัยโยอ่ะถามว่า พิมพ์มันไม่เหมือนกันกับวัดระฆังอ่ะพระเกศชัยโยอ่ะแต่ทำไมเราถึงเข้าใจได้ว่ามันเป็นพระของสมเด็จโต เพื่อนๆได้ความรู้ว่าเป็นพระของสมเด็จโตมาจากไหนแล้วทีนี้ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยเนื้อแค่นี้เนี่ยเห็นไหมเนื้อเนี่ยมันประมาณ95ไหมแต่เนื้อแบบนี้เนี่ย นะเนื้อแบบนี้เนี่ยมันเก่ากว่า95ไหม เห็นไหม เนี่ยเราดูที่เนื้อพระครับเราไม่ต้องไปสนใจว่า จะมีที่มาที่ไปยังไงนะครับแต่เราดูพระอ่ะพอเราดูพระแล้วว่า องค์นี้เนี่ย ประมาณอายุเขาได้ไหม80 ปีอ่ะได้ไหม ดูสิ เนี่ยไอ้ส่วนที่มันหักไปเนี่ยมันหักไปเนี่ย เนื้อเขา เห็นไหมเนื้อเขาเนี่ยมันเป็นแบบกระเบื้อง นะมันไม่ใช่เนื้อซุยๆใช่ไหม ก็เป็นไปได้ว่าเนื้อพระแบบนี้เนี่ย ไม่น้อยกว่า 50-60 ปีแล้วล่ะที่จะมีลักษณะเป็นกระเบื้องเป็นหินอ่อนอย่างเงี้ยนะคล้ายรอยกระเบื้องแตกชามแตกนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นหนึ่งละความเก่าอย่างเงี้ยไม่น้อยกว่า 50-60 ปี นะครับแล้วทีนี้ เราดูดิ สูตรเนื้อเนี่ยนะ สูตรเนื้อเนี่ยมันสูตรเดียวกันกับของวัดระฆัง ของหลวงปู่นาคไหม มันมีความใกล้เคียงไหมมีความใกล้เคียงเรารู้ได้ไง นี่ไง นี่หลวงปู่นาคอันนี้ เนื้อขาว เห็นไหม เห็นนะ แต่ด้านหลังของอันเนี้ยดูดิ อันนี้คือให้สังเกตดูเลย เห็นไหมว่า กระบวนการผลิตแบบนี้ เขาตัดข้างมาด้านหลังเนี่ยมันจะมีการเอาของแข็งแบนๆเนี่ยจะเป็นกระเบื้องหรือกระจกเนี่ยกดใช่ไหมหรือว่าแล้วก็มีการปาดอะไรเนี่ยนะร่องรอยการปาดมันมีเราจะได้เห็นพระแบบนี้ในพระก่อน 2500 นะเห็นนะ เราก็สันนิษฐานว่านี่คือพระในยุคของหลวงปู่นาคนะครับเพราะหลวงปู่นาคเนี่ย เป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี 2468 นะครับ 2468 แล้วก็รับตำแหน่งจริงๆอ่ะ ตำแหน่งจริงๆก็คือ 2472 นะครับ แล้วก็มีการสร้างพระมาเรื่อยๆแต่ที่เรารู้น่ะเรารู้ว่า สร้างพระปี 2492 อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ความจริงแล้ว 2485 เนี่ย สมเด็จอินโดจีนก็เป็นผลงานของหลวงปู่นาคนะ เห็นไหม เนี่ย นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะของพระปี 95 ปุ๊บ นี่ เนื้อหาแบบนี้นะ หลายๆคนไปตีว่านี่คือสมเด็จที่ทันสมเด็จพระจารย์โตนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองว่าไอ้พิมพ์ที่ เส้นซุ้มหนาแบบนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมว่าความที่เส้นซุ้มมันลึกตั้งฉากอย่างเงี้ยกระบวนการผลิตเนี่ยมันเป็นกระบวนการผลิตยุค หลังสมเด็จพระจารย์โตท่าน แล้วนะครับและทีนี้ นี่เห็นนะ คือลักษณะพิมพ์ทรงแบบนี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์ทรงยอดนิยมเลย ยอดนิยมตลอดกาลนะคนที่ได้พระสมเด็จมาเนี่ย เห็นพิมพ์แบบนี้เนี่ยวัดระฆังนะครับเห็นไหมว่า อย่างนี้ เนี่ยเขาเรียกอกกระบอกใช่ไหม พิมพ์อกกระบอก ซอกแขนซ้ายขวาไม่เท่ากัน อันนี้ลึกอันนี้ตื้นกว่านะมียกแขนขวาขึ้นนะ แขนซ้ายต่ำกว่า อะไรอย่างเงี้ยคือไอ้ลักษณะเนี่ยมันไม่ใช่ดัชนีชี้วัดหรอก หลายๆคนเนี่ย ยังมีความเชื่อนะโดยเฉพาะคนที่ศึกษาพระเครื่องในอดีตเนี่ยเชื่อว่าพิมพ์มันต้องใช่ต้องแม่นพิมพ์ก่อนถูกพิมพ์แล้วเนี่ยรับรองเลยว่าแท้ แต่ พิมพ์เนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการสร้างแม่พิมพ์การสร้างบล็อกใช่ไหมแล้วถ้าเขาเอาแบบนี้นะครับไปถอดแล้ว คุณแยกไม่ออกว่าเป็นพระถอดพิมพ์หรือว่าพระที่เกิดจากแม่พิมพ์ดั้งเดิมนะ ก็คือแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ที่ดั้งเดิมเนี่ย เราจะไม่เห็นขอบกรอบกระจก อย่างเนี้ย นี่เห็นนะ เพราะอะไรอ๋อคนตัดไงคนตัดเขาตัดดี ตัดชิดตัด มันไม่เห็นไอเนื้อ อะไรนะไม่เห็นเส้นวาสนาเส้นบังคับพิมพ์ อันนั้นก็ไม่ว่ากันแต่สำคัญที่สุดคืออะไรเราเข้าใจสูตรเนื้อเราเข้าใจว่า กระบวนการผลิตใช่ไหม ความเก่ามันตามมาที่หลังนะครับพระที่สร้างเสร็จใหม่ๆเนี่ยนะพระที่สร้างเสร็จใหม่ๆเนี่ย มันเป็นแบบนี้ พระสร้างเสร็จใหม่ๆเป็นแบบนี้ความเก่ามีไหม ความเก่ามันยังไม่เกิดอ่ะแต่ว่าถ้ามีพระใหม่มานี่มาวางเทียบเนี่ยคุณก็จะเห็นใช่ไหมมันแตกต่างแล้วไอ้นี้เนี่ย มันแตกต่างมากกว่ากัน 50-60 ปีเนี่ยเห็นไหมมันย่อมไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ได้ก็คือ กรรมวิธีกระบวนการผลิตอย่างที่เมื่อวานให้เรียนรู้ให้ดูเนี่ยนี่หลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะครับหลวงพ่ออ้นวัดบางจาก เพื่อนๆเห็นไหมว่ากระบวนการผลิตพระเนี่ยเป็นแบบหลังประทุนอย่างเงี้ย แล้วพอเราไปเจอ พระองค์หนึ่ง นะเห็นไหมว่าเฮ้ย กระบวนการผลิตเหมือนกันเนื้อหาคล้ายๆกัน ถ้าคนที่บอกว่ามันเก๊ โดยที่ว่าไม่อธิบายว่ามันเก๊เพราะอะไรมันเก๊เพราะว่ามันขายไม่ได้หรือว่ามันเก๊เพราะว่าไม่เหมือนกับที่เขาขายกันน่ะ อันนั้นไม่ใช่คำตอบนะ แต่ว่าถ้าเก๊เพราะว่ากระบวนการผลิตมันไม่ใช่มันไม่ตรงยุคแล้วเนื้อหาสูตรการสร้างนี่มันไม่ใช่สูตรของวัดระฆังอ้าว หลวงปู่อ้น ท่านใช้สูตรของวัดระฆังนะ แล้วจะมาบอกว่าเนื้อหาไม่ใช่สูตรวัดระฆัง มันก็ประหลาดใจอยู่นะเห็นไหมว่า กระบวนการผลิต เฮ้ย เห็นไหมกระบวนการผลิต มันมีความละไม้คล้ายกันอยู่แต่พิมพ์ทรงเห็นไหมอันเนี้ย เป็นพิมพ์วัดเกตใช่ไหม อันเนี้ย หลวงพ่ออ้นวัดพระยา ไม่ใช่หลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะเห็นไหม กระบวนการผลิตแบบนี้มันอยู่ในยุคไหน นะครับมันอยู่ในยุคไหน หลวงพ่ออ้น หรือหม่อมราชวงศ์อ้นเสนีวงศ์ณอยุธยานะครับ เป็นเจ้าวังหลังนะครับเป็นเจ้าวังหลัง โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยเรื่องหลวงปู่อ้นวัดบางจากนะครับแต่เนี้ย เพื่อนๆเห็นไหมว่ากระบวนการผลิตแบบนี้เรามีหลวงพ่ออ้นวัดบางจากละหลวงปู่อ้นวัดบางจากละ เรารู้แล้วว่า เนี่ยกระบวนการผลิตแบบประทุนแบบหลังประทุนแบบเนี้ยนะ เป็น signature ของหลวงปู่อ้นวัดบางจาก แล้วเราเห็นว่า สมเด็จองค์นี้นะครับ เพื่อนๆขยายเนื้อดูนะ เนี่ย นะ เนื้อสูตรนี้ สูตรเนื้อนี้ นะ นี่ มันน่าสนใจไหม นะ มันทำให้เราสามารถที่จะทำความเข้าใจได้เพราะว่ากระบวนการผลิต นะ คือ ถ้าคนเขาบอกว่าเก๋เนี่ย มันต้องเอาของแท้ของเขามาเทียบให้เราดูแต่ถ้าเขาไม่มีปัญญาเอาของแท้ของเขามาเทียบให้เราดูเนี่ย มันแค่เหม็นขี้ฟันน่ะใช่ไหมแค่ฝอยแค่โม้ไปวันๆเนี่ย นะคือถ้าอยากจะขายพระก็ขายไป นะคุณตั้งราคาของคุณไปเลยแต่ว่าถ้าคุณอยากจะให้ความรู้หรือว่าอยากจะเสนอความรู้เนี่ย มันต้องเปิดใจให้กว้างนะแล้วก็ต้องแสดงตัวหน่อยว่าคุณเนี่ยนะเป็นใครมีความรู้มากน้อยแค่ไหนนะหรือบางครั้งเนี่ยถ้าคุณเข้าใจผิดใช่ไหม อย่างเรื่องประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยยังมีหลายๆคนเข้าใจผิดนะบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะไม่มีอารยธรรม เราได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียมาจากเขมรป้าบ คุณรู้ไหมว่าประวัติศาสตร์ไทยเราถูกบิดเบือนมาตั้งแต่สมัย ไอ้ยอสเซเดไอ้ฝรั่งเศสเนี่ยมันยึดกัมพูชาไปอ่ะนะแล้วก็มันก็ส่ง นักวิชาการฝรั่งเศสเข้ามาเป็นไส้ศึกเนี่ย ในไอ้ราชสำนักเนาะแล้วก็ตั้ง ตนเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อ่ะเขียนตำราเกี่ยวกับศิลปะสยามศิลปะเขมรเป็นกี่ยุคกี่ยุคอย่างนี้คือเขมรมันไม่มีกษัตริย์เขมรไม่เคยมีประเทศ คนเขมรไม่เคยมีสัญชาติเขมรในโลกนี้ นะครับ กษัตริย์แต่ละพระองค์ที่ไอ้เขมรมันอ้างขึ้นมาเนี่ย เราอ่านได้เราแปลได้ แต่ไอ้ตาซอกแรมเนี่ยที่เป็นทาสกบฏเขมรเนี่ยเราแปลชื่อมันไม่ออกเลย ว่าแปลว่าอะไรเพราะฉะนั้นภาษาเขมรกับภาษาไทยไม่เหมือนกันภาษาไทยคือภาษาของ สยาม นะครับ ซึ่งเป็นภาษาที่ เราใช้กันมานานนะ ภาษาไทยเนี่ยใช้กันมานานจึงเป็นภาษาที่เขาเรียกว่าตระกูลภาษาไทยกระไดอ่ะใช่ไหม นะคือ เมื่อ100 กว่าปีนะเอาง่ายๆสมัยก่อนล่าอาณานิคม ยังไม่มีประเทศอินเดียใช่ไหม แล้วเราไปรับอิทธิพลอินเดียมาจากไหน ถ้าบอกว่ามาจากเปอร์เซีย นะเปอร์เซียนี้ ได้แก่ประเทศอะไร ใช่ไหม คุณลองไล่ดิประเทศในยุคเมื่อ100 กว่าปีอ่ะนะเอายุค100 กว่าปีที่ ตอนยุคล่าอาณานิคมอ่ะมันมีประเทศอะไรบ้างใช่ไหม นั่นแหละคุณก็จะเข้าใจแล้วทีนี้ ง่ายๆ เราเกิดไม่ทัน พระสมเด็จองค์นี้ ใครสร้างวะ เห็นข้างหลังเนี่ย รู้ไหม ดูออกไหมบอกได้ไหม ใช่ไหม กระบวนการผลิต นี่เห็นนะ การตัดข้างแบบนี้ เป็นพระที่พบในยุคไหน สมัยใด เห็นนะ แล้วเพื่อนๆ เห็นไหมว่ากระบวนการผลิต ความเก่า ต่างกันไหม เห็นไหม เนื้อเนี่ยยังไม่แห้งแต่เนื้อเนี่ยแห้งหนึบนุ่มใช่ไหม นะ แล้วสิ่งที่ผมให้เพื่อนๆทำความเข้าใจก็คือว่า กระบวนการ ตัดข้างอย่างเงี้ย นะเราพบเจอในพระยุคไหนแล้วเนื้อหาสูตรแบบนี้นะครับสูตรเนื้อหาแบบนี้ นะ เราเจอในพระ ของไข่ รูปทรงนะลักษณะของพิมพ์พระนะองค์พระเนี่ยแขนหักศอกอย่างเงี้ยนะลักษณะแขนหักศอก แล้วขาเนี่ยนะเป็นตุ่มๆน้ำตาคล้ายๆกับอะไร คล้ายๆกับหยดน้ำอย่างเงี้ยนะ นี่ก็เป็นลักษณะเด่นของ หลวงปู่นาคใช่ไหม นี่สูตรที่เขาเรียกว่า เนื้อแก่น้ำมัน นะครับเห็นไหม เกิดไม่ทันแต่เราเรียนรู้ได้ นะครับแล้วเราเข้าใจสูตรเนื้อพอเราเข้าใจสูตรเนื้อเรารู้ว่านี่คือ พระของปี 2495 เช่นกันนะครับซึ่งบวกลบอ่ะบวกลบ5ปีนะอาจจะปี 90 หรือว่าปี 2000 นะครับก็อยู่ในแรงนั่นแหละนะถ้าเป็นพระที่สร้างก่อน 2495 มันก็ดีไป นะแต่ว่าเป็นกระบวนการผลิตก่อนปี 2500 เราเข้าใจได้ไหมเข้าใจได้เมื่อเข้าใจได้ เราก็มาดูแบบนี้ นี่ เห็นไหม อย่างนี้เนี่ย เราไม่รู้ว่าเป็นพระใครสร้าง แต่เรารู้ว่ากระบวนการผลิตแบบนี้เนี่ย มันเป็นพระแท้ใช่ไหม พระแท้ไม่มีกรอบขอบกระจกไม่ใช่พระถอดพิมพ์ เห็นไหม ก็เข้าใจได้ แต่บอกว่าเนื้อหาแบบนี้เนี่ยถึงสมเด็จโต มันไม่ถึง นะครับเนื้อหาแบบนี้ยังไม่ถึงสมเด็จพระจารย์โตเพราะฉะนั้น รู้ว่าเป็นพระวัดระฆัง แต่เป็นพระวัดระฆัง ยุคลูกศิษย์สร้าง นะครับ เมื่อเป็นพระยุคลูกศิษย์สร้างเราก็ค่อยไปค้นหานะ เห็นไหมว่า ความต่าง เนี่ยหลวงปู่อ้นวัดบางจากกับเนื้อนี้นะครับสูตรเนื้อมัน เห็นไหมแต่เนื้อนี้ กับเนื้อนี้ มันก็ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ค่อยๆศึกษาเรียนรู้เรามีพระมาวางเนี่ยวางเทียบกันเนี่ยนะ เนื้อแบบนี้ พระมันยังไม่ได้ใช้เนี่ยถ้าใช้แล้วเขาจะมีเนื้อหาเป็นแบบไหนเราเข้าใจได้ไหม อ๋อ นะ ถ้าพระองค์นี้ผ่านการใช้แล้วเนื้อเขาจะเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยลักษณะของพระแช่ในน้ำเนี่ยมันจะเกิดคล้ายๆกับไอ้ปะการังอะไรอย่างนี้ขึ้นนะครับพระแช่น้ำหมายถึงว่าน้ำขึ้นน้ำลงมีการ ไหลของน้ำอ่ะกระแสน้ำเนี่ย นะครับ นะโอเค เห็นไหม โอ้วันนี้ว่าจะให้ดูเนี่ย นี่ หลวงปู่หมุน ดวงเสาห้าปี62นะครับเป็นเนื้อโลหะเหรียญดวงนะครับเหรียญนี้เหรียญละ100 บาทนะครับ100 บาทค่าส่ง50 บาทมีด้วยกันทั้งหมด10เหรียญ นะ มี10เหรียญ เป็นเหรียญยันเหรียญดวงนะครับหลวงปู่หมุนทิตสีโล วัดบ้านจานนะครับกันทลักษ์ นี่เหรียญเสาห้าปี62นะครับ เหรียญละ100 บาทนี่เหรียญนำเลิกนะครับ นี่เหรียญนำเลิก เหรียญละ100 บาทค่าส่ง50 บาทใครสนใจติดต่อมาได้นะครับคนพันเอ็ก นิรันดร์วรรณสุขนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ 2400